ดูคนยืนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย เพื่อนไอเห็นอะไรไม่รู้นะ
คนยืนอยู่
ไหนเพื่อน
ไม่ได้ใส่เสื้อด้วยนะ
อ๋อนู่นไง ใครวะ เฮ้ย แต่งตัวแปลกๆนะเพื่อน
มันมาทำอะไร
เดี๋ยวสิ ใครไม่รู้นะ เดินถอดเสื้อ ใส่แต่ผ้าอะไรก็ไม่รู้ยาวๆนะพี่พี เอฟ ซี ผมก็รุงรังมากเลยนะ เขาเดินหาวนเวียนอะไรก็ไม่รู้นะพี่พี เอฟ ซี
เพื่อน เขามันเขาหยิบอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ย
เมื่อกี้นี่เหรอ
มันไปเปล่า ไปเดินไปนู้นแล้วเดินไปนู้นแล้ว
เมื่อกี้นี้เห็นเหมือนเขาหยิบอะไร เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้มิกลุบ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 มันกัน
เฮ้ย
ไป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 
พี เอฟซี ไล่นะ วิ่ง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  มันไล่นะพี่พี เอฟ ซี วิ่ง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  สวัสดีครับผมมิกออกหมายเดินป่านะครับ นี่ครับผมก็มากับเพื่อนไอ้นะวันนี้ครับ
โอเคครับสวัสดีนะครับผม ไอนะครับจากช่อง ไอ ซี อี สำรวจป่านะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมและเพื่อนมิกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้นะ ผมเนี่ยก็ได้ชวนเพื่อนมิกนะมาหาเห็ดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรกๆนะที่เห็ดขึ้นนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเห็ดกระจายนะเราก็อาจจะเจอไม่ได้เจอเป็นหมู่นะท่านผู้ชมนะโอเคครับ
ใช่ เดี๋ยวยังไงก็รอรับชมติดตามนะครับขอให้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไป ไปโอเคครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยว ลองเดินดู พื้นที่บริเวณนี้นะ
ที่เพื่อน เราไปดูตรงจอมปลวกไหมคือเราเจอเห็ดเห็ดปลวกขึ้นนะ
ไปดิ เดี๋ยวลองไปดูแถวตรงนั้นนะ
ปลวกนี้ใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะ
ฝนตกอย่างนี้มันก็ ขึ้นอยู่นะแต่มันอาจจะขึ้นไม่เยอะหรอกแต่ว่า
ใช่
มันก็ขึ้นดอกสองดอก
ช่วงนี้เนี่ยฝนก็ตกเป็นช่วงๆนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็
มา
อากาศร้อนมากนะช่วงกลางวันเนี่ย
มาเดินดูสำรวจดูนะพี่พี เอฟซี
มันจะตกช่วงเช้าแล้วก็ไปร้อนช่วงบ่าย
ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่ได้ว่ากันนะ
ร้อนจัดเลย
ออกมาดูสำรวจเฉยๆนะพี่พี
ก็
เอฟ ซี
มีการที่เห็ดขึ้นนะ แล้วก็เราเนี่ยก็ได้เจอเห็ดในบางบางส่วนแล้วนะท่านผู้ชมนะ เพื่อนเปาเนี่ยก็เจอเห็ดเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ
ไม่มีวี่แววเลยนะ ดิน ถ้าเห็ดตุ่มๆขึ้นดินมันก็ จะดันดินร้าว เราก็สังเกตได้ง่ายๆนะพี่พี เอฟ ซี ถ้ามันขึ้นนะ มีเจ้ากิ้งกือด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี เพื่อนไอก็ได้ อยู่ฝั่งนั้นนะเพื่อนไอนะครับ เห็นไหม
จะที่บริเวณใต้ กีบมันนะ สีดำๆนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเมาแล้ว
พอเจอป่ะไอ
ไม่เจอเลยเพื่อนเจอแต่เห็ดเมา
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเห็ดเมาใต้ดอกเขานั้นเป็นสีดำแล้วก็มันมีกลีบเหมือนเป็นวงแหวนสังเกตได้ง่ายเลย วางเห็ดเมากับเห็ดที่สามารถกินได้นะคุณผู้ชมนะ เป็น
เห็ดหัวแดง
เนี่ยเราเจอเห็ดดอกแรก <laughs> เป็นดอกเล็กมากนะท่านผู้ชมนะ
เห็ดเมาหรือว่าเห็ดอะไร
เป็นเห็ดโคนนั่นแหละเพื่อนเป็นเห็ดปวก หัวหัวแดง
หัวแดงนะเห็ดหัวแดง
ใช่ครับแต่เป็นเด็กเออเป็นเห็ดดอกเล็กนะท่านผู้ชมนะ เราจะเด็ดขึ้นมาให้ดูนะ
ดอกเล็กมากเลยนะ
นี่นะเป็นเห็ดโคนนะท่านผู้ชมนะ เห็ดโคนหัวแดงนะมันดอกเล็กมากนะ
นี่อีกดอกหนึ่งนะ มันเป็นเห็ดหัวแดงดอกเล็กมากเลย
เอ้ยตรงนี้มี นี่ถือว่ามีเห็ดขึ้นนะท่านผู้ชมนะจะเป็นดอกที่เล็กนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ
ดอกเล็กมากเลย
เฮ้ยเพื่อนอาจจะไม่ อาจจะไม่เหมือนเห็ดโคนนะแต่เป็นเห็ดโคนร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมนะ เป็นเห็ดเห็ดหัวแดงดอกเล็กนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ใช่
ขึ้นมาหาท่านผู้ชมนะ เราลองสำรวจดูนะท่านผู้ชมนะ
เห็ดมันชอบขึ้นบริเวณ จอมปลวกนะพี่พี เอฟ ซี แต่ลองคุยดูนะ อืม ยังไม่ขึ้นเลยตรงนี้มันเป็นที่เห็ดนั่นแหละไอ้ จะยังยังไม่ขึ้น แต่ไปดูตรงนั้นอีกจุดหนึ่งเลย
ไป
มันก็เป็นที่เห็ดเก่านะ แต่ไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือยัง บริเวณนี้ ที่เห็ดเก่าทั้งนั้นนะพี่พี เอฟ ซี ยังไม่มีนะ
เนี่ยท่านผู้ชมนะ
นี่ก็หลุมเห็ดเก่าที่
นี่นะท่านผู้ชมนะเรามาเจอเห็ดเห็ดเมานะท่านผู้ชมนะ
ได้ขุดปีที่แล้วนะพี่พีเอฟซี นี่นะ
สังเกตได้ง่ายเลยนะระหว่างเห็ดเมากับเห็ดโคนนะครับ ก็เห็ดเมาเนี่ยจะเป็นตะปูตะปามแบบนี้นะ
ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ
จะดูแบบไม่ค่อยน่าปลอดภัยเท่าไหร่และมันจะมีวงแหวนนะครับวงแหวนของเขาก็คือ
ยังไม่มี
วงแหวนตัวนี้เลยนะครับผู้ชมนะ นี่นะครับเป็นวงแหวนของเขา
เห็ดยังไม่ขึ้นนะพี่พี เอฟ ซี ครับ
นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะวงกลมๆนะ ขึ้นอยู่
มันขึ้นยังไม่ดีนะมันขึ้น
ตลอดตรงลำต้นเขานะท่านผู้ชมนะ
ทีละดอกสองดอกแต่ว่า
สังเกตได้ง่ายเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะพี่พีเอฟซี
เห็ดเมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้นะ กินไม่ได้นะทุกคนพิษต่อร่างกายนะครับ
โอเค
ถ้าเป็นเห็ดโคนเนี่ยเขาจะไม่มีวงแหวนนะครับแล้วก็สังเกตได้ง่ายกว่าคือเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ เห็ดโคน
นี่ก็เห็ดเมา
คนที่เคยหาหรือเคยเจอเห็ดโคนเนี่ยก็จะ รู้กันดีนะว่าดอกออกกันยังไงนะ มันจะมีเห็ดหลายชนิดเลยนะครับก็ เห็ดตับเต่าหรือเห็ดอะไรพวกนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกับเห็ดเมานะ เราจะขอไม่แนะนำท่านผู้ชมนะครับถ้าเราไม่รู้นะอย่าไปเก็บกินมั่วนะครับ แล้วนะเห็นนะจะเป็นดอกใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจนู้นนะพีเอฟซี
ดอกกลมๆโป่งๆนะ ทีนี้ ตรงนี้เห็ดดอกใหญ่นี้ออกแล้วนะผมก็มาหาที่นี่ก็ได้ไปจำนวนหนึ่งนะ ตรงนี้เราก็เลยกลับมาดูที่เจอเห็ดนี้ก็เราจะเดินที่สูงนิดนึง เราเราดูกันที่เห็ดต่อครับ
ฝั่งทางนั้น
เห็ดต่อครับดู
เห็ดขึ้นปีที่แล้วนะได้บานเลยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ขึ้นตั้งแต่ ข้างล่างนั้น จนไปถึงข้างบนนู้นเลยนะมันเป็นเห็ดดอกเล็กหัวดำนะพี่ พี เอฟ ซี ปีที่แล้วน่าจะได้อยู่สองโลกว่านะ แต่ปีนี้ยังไม่ขึ้นนะ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นต่อนะครับพี่ พี เอฟ ซี เดินสำรวจที่เห็ดเก่านะพี่ พี เอฟ ซี ครับ
เห็ดดอกใหญ่ขึ้นนะท่านผู้ชม
ส่วนนี้ก็เป็นเชื้อเห็ดหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะ ตรวจเนี่ยก็ยังไม่พบนะ เจอแต่รอยคุ้ยของคน นิดๆหน่อยๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเพื่อน
ดูคนยืนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย เพื่อนไอเห็นอะไรไม่รู้นะ
คนยืนอยู่
ไหนเพื่อน
ไม่ได้ใส่เสื้อด้วยนะ
อ๋อนู่นไง ใครวะ เฮ้ย แต่งตัวแปลกๆนะเพื่อน
มันมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ
ไปไหนแล้ว
ลองไปดูใกล้
ไปไหนแล้ว
ยืนอยู่ตามมุม
นั่นนั่นอยู่หลังต้นไม้ หลังต้นไม้ นู่นนู่น พี่ พี เอฟ ซี พอเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมจะเดินลงไปดู ตามเขาไปนะ ไม่รู้ว่าเขามาหาเห็ดด้วยหรือว่ามาทำอะไรนะ เพื่อนไอเขาก็จ้องอยู่นะ เขาแต่งตัวแปลกๆนะเพื่อน
ใช่ใช่
เห็นอยู่ปะ
ไม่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 รู้ว่าเขามาทำอะไรนะท่านผู้ชมนะ
ไปไหนละ อ๋อนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังต้นไม้นั่นผู้ชมนะ
เฮ้ย แปลกๆอะดูทรงเนี้ย ไม่ได้หาเห็ดแล้วมั้งทรงนี้นะ
ถ้าเขามาให้เห็นเนี่ยเขาไม่น่าแต่งตัวแบบนี้
เข้าป่า
เสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะท่านผู้ชม
เข้าป่าอย่างนี้นะ เสื้อก็ไม่ใส่นะครับพี่พี เอฟ ซี ใครก็ไม่รู้ เขายังไม่เห็นพวกเรานะ นี่เพื่อนเพื่อนไอเห็นเขาก่อน
มีลวดหนามด้วยนะผู้ชมนะ แสดงว่าเรา ในป่านี่เราก็เข้ามาลึกนะ แต่นานมันก็ยังเป็นป่าอยู่นะท่านผู้ชมนะ แต่มันดันมีรั้วอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะ
อืม ที่เราลองเข้าไปคุยกับเขา
เดี๋ยวรอดูสังเกตเขาก่อนนะเผื่อเขา
อืม
ทำอันตรายต่อเราได้ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เหมือนเขาเดินหาอะไรอยู่นะ ดูก้มๆมองๆแล้วเดินวนวนมานะ
อืม ไปไหนเราไม่รู้นะ เห็นลางๆนะพี่พี เอฟ ซี เห็นไหม เห็นไหมพี่พี เอฟ ซี ใครไม่รู้นะ เดินถอดเสื้อ ใส่แต่ผ้าอะไรก็ไม่รู้ยาวๆนะพี่พี เอฟ ซี ผมก็ลุงลังมากเลยนะ เขาเดินหาวนเวียนอะไรก็ไม่รู้นะพี่พี เอฟ ซี
มันเขาหยิบอะไรขึ้นมาสักอย่างนะ
เมื่อกี้นี่เหรอ
มันกระเป๋า ไปเดินไปนู้นแล้วเดินไปนู้นแล้ว
เมื่อกี้นี้เห็นเหมือนเขาหยิบอะไร เขาหยิบอะไรอ่ะ
เดินไปนู้น นี่เดินไปทางนู้น เหมือนเขาเนี่ยหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
อืม
แล้วก็ พอเขาเจอปุ๊บเขาหยิบขึ้นมาแล้วก็เดินไปเลยนะ
ใช่
เราจะลองเดินตามเขาไปดูนะว่าเขา
ไป เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นไม่ทันนะพี่เพื่อนไอ้นะเขาเห็นทันนะ
อยู่ตรงนู้น
เขาเดินไปไหนเหรอ ไปนู่นแล้ว
เดินไปทางนู้นแล้วเพื่อน
จะพ้นสายตาแล้วนะ ไปเพื่อนตามไปเดี๋ยว
เมื่อกี้นี้เขาหยิบของอะไรจากตรงนี้ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ
ตามไม่ทันอีก ใช่
ข้างหลังเสานะ
มันก็ไม่มีอะไรนะ
เขาเขาหยิบไปแล้ว
ไปตามไปเดี๋ยวเขาเดินไปล้าสายตาเดี๋ยวตามไม่ทัน
ไปแล้ว นี่เดินอยู่นี่
นู่นนู่นนู่นไปนู่นละ ไปนู่นแล้วนะพี่เพชรดิ ตามนะตามนะเขามีพิรุธมากเลยนะ เพื่อนไอ้เดินตามอยู่นะ
ไม่ใช่ของไม่ของ
เขาไปไหนแล้วเพื่อน
เห็นไปด้านนี้
เขาขึ้นไปข้างบนนะ
เฮ้ยหายไปไหน
เมื่อกี้เห็นอะไรนะ เห็น
เดินอยู่นะว่าแล้วกัน เฮ้ยมีบ้านคน
เฮ้ย นี่มันบ้านร้างที่ เคยมีประวัตินะเพื่อนไอ้ เฮ้ย เขาเดินไปนู้นแล้วนะเขาเดินไปบ้านร้าง
มีคนมีคนนั่งอยู่ในบ้านเพื่อน มีคนนั่งอยู่ในบ้าน
ใช่เลยนะ พี พี เอฟ ซี พอจะเห็นไหม เฮ้ย พี่ๆลองดูดีๆนะ ผมเห็นอักขระเลขยันนะ เขาทำอะไรนะ ไอ้เพื่อนเขาทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูทรงนี่ไม่ดีแล้วนะ ไอ้เพื่อน
มันเขาพูดเลยสักอย่างนะ
มันเขาทำพิธีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเราสังเกตไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ
รอสังเกตสักพักหนึ่งนะ พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวย้ายมุมกล้องหน่อยนะ เขาเดินไปไหนอะ ผม แต่ผมจะแอบซ่อนข้างหลังนี่นะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันน้องคนป่านี่นะ พี่พี เอฟ ซี เขาจับน้องคนป่ามาทำอะไรอีกนะ มีเชือกล่ามน้องด้วยนะ น้องคนป่าตกอยู่ในอันตรายนะพี่พี เอฟ ซี ไม่รู้ว่า เขาทำอะไรกับน้องนะ ดีร้ายก็ไม่รู้นะพี่พี เอฟ ซี เฮ้ย เขาท่องคาถานะพี่พี เอฟ ซี ฟังชัดๆนะ เฮ้ย ผมมันจะไปหาเพื่อนไอซ์ก่อนนะ เพื่อนไอซ์เขาแอบอยู่ นี่นะ ไอ้เพื่อนเอาไงต่อดีอะ เขาไปช่วยปะ
เดี๋ยวรอก่อนรอ
เขาทำพิธีร้ายดีหรือก็ยังไม่รู้เลยนะ
สถานการณ์ หรือว่าทำพิธีอะไรแล้ว เลยนะ เราเนี่ยต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะ
ใช่ใช่ ต้องรอดูอาการ
ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาทำอะไรอยู่นะและเด็กคนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะ หรือเป็นลูกหลานเขาผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่เพื่อน ลองสังเกต พื้นด้านหลังนี่เหมือนมีลวดลายอะไรเขียนเอาไว้อะ
ใช่ เป็นลวดลาย อักขระยันต์อะไรก็ไม่รู้นะ พี่พี เอฟ ซี พอจะเห็นไหม นั่นนะ เห็น เอาไงดีอะ
มันมองมาทางเราเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้มิกลุบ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 มันกัน
เฮ้ย
ค่อยค่อยค่อย
พีเอฟซี ไล่นะ วิ่ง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  มันไล่นะพี่ เอฟ ซี วิ่ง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  ไปลุกลุกลุก มันวิ่งถือมีดมาไล่นะ
อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย ไม่โค้มันนี่
อย่าเข้ามานะเว้ย
เราว่าเราถอยกันก่อนดีกว่า
ไปไปไปถอยก่อน ไปไปถอยก่อนไหน
ยืนมองเราไม่หยุดเลยนะท่านผู้ชมนะ ยืนอยู่นิ่งเลยนะ เหมือนแบบเขาเนี่ย เสียของลงหัวปุ๊บอยู่ดีๆก็วิ่งไล่เราเลยนะ
เฮ้ยหรือว่าของเขาขึ้นวะ
นี่ก็ไม่แน่ใจ
ของเข้าตัวหรือว่าอะไรวะ
แล้วเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นใครเราก็ไม่รู้นะ
เออ
แต่เดี๋ยวเราจะถ้าเด็กคนนั้นโดนจับตัวมาเลยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยอีกทีนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราถอยกันไปตั้งหลักก่อนดีกว่า